ข้าวหอมชื่นใจวันนี้หนู มาทั้งหมด3คน มาทั้งหมด2คนค่ะชื่ออันดา
นี่คนนี้ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรลูก
ผักกาดค่ะ
แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
อันดา
อันดาค่ะแล้วคนนี้ชื่ออะไรคะ
ข้าวหอมน้องข้าวหอมชื่นใจค่ะ
ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวไหนกันคะเนี่ย
สวนสัตว์ค่ะ
ซาฟารีเวิล์ดเหรอคะ อ๋อแล้ววันนี้ใครจะพาเที่ยวมั้งคะเนี่ย ซาฟารีเวิล์ดมีอะไรคะเนี่ย
สัตว์มากมายเลยค่ะ
มีตัวอะไรบ้างครับ เสือมีอะไรบ้างคะข้าวหอม
ปลาโล
เอ้ยเอ้ย
มา
ปลาโลมา มีอะไรคะอันดา
ยีราฟ
ยีราฟโอเค นกแก้วไหนพาเข้าไปดูที่ลูกมีอะไรบ้าง
พี่อันดารู้จักไหมลูกรู้จักพี่อันดาไหมคะ ไป ไปแม่ปอพาไป
ตัวเองเขาตายแล้วนะ
โอ้ยนี่ตัวจริงหรือตัวปลอมลูกข้าวหอมตัวจริงหรือตัวปลอม
ตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริงหมด
แล้วทำไมปากเขาแบบเหมือน
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันนอนอยู่
มันนอนไหมลูก
เขาตายแล้ว
อย่างเงี้ยเข้าใกล้ไม่ได้นะมันกัดเลยนะ
แขนขาตัวขาตายเลย
ตายเลยกินผักกาดคำเดียวหมดเลย
นี่แหละ
ไหนอ่ะ
อุ้ยมีตัวเล็กด้วยตรงนี้ นี่มีตัวนี้อ้าปากด้วยตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวจริงตัวเห็นไหมมันงาปากเขาเห็นไหม อันดามาดูเร็ว อันดามาดูเร็วเห็นไหมมันตัวนี้นะ
มันตัวเล็กนะ
ซื้อไว้ที่บ้านไหมลูก
เอาไว้บ้านไหม
ตัวนั้นตัวปลอม
อันนั้นตัวจริง
ทำไมมันอ้าปากนิ่งมากเลย
แม่ตัวนี้เป็นลูก
ใช่
ดาไหมลูก อันดามา
ข้าวหอมจะทำอะไรลูก
กันลูก
ข้าวหอมครับ
มาทางนี้มาทาง
ข้าวหอมจะทำอะไรลูก
ดาไหมลูก กินขนมเสร็จแล้วมา
เหรอคะ
มีเป็ดด้วยอ่ะ
โอ้ไหนดูดิ ป้อนอาหารอะไร โอ้โห
ล้างมือนะแค่นั้นน่ะ ให้ตรงไหนกันให้ตรงไหนกัน เดี๋ยวเขาก็มาให้อาหาร
อ๋อเนี่ยมันที่กินค่ะ
มาทำอะไรกันนะลูก
หลงทางแล้ว
อ้าวหลงทางแล้วเหรอ ไปไหนครับผักกอด ผักกอดจะไปไหนลูก
เขาจะไปให้อาหารยีราฟอะไปทางไหน
ต้องดูป้ายลูกต้องดูป้าย
นี่ยีราฟก่อนไปทางนี้ ใครจะให้อาหารยีราฟบ้าง ใครไม่มีใครกลัวเลยยีราฟมาทางนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อ้าวได้แต่มึงเพื่อนสิลูก
คุยอะไรกันนะลูก
เอาคนคุย
โอ้โห เครื่องคนเลย
เอ้ยอะไรนะ
ดา ดาลูกแล้วจะกินดาไหม
เฮ้ยมีไก่ด้วยอ่ะ
อุ้ยมีไก่เหรอ
เฮ้ยมียีราฟด้วย
ตาไปดูยีราฟกัน
เข้ากับเรานะเฮ้ย มาดูนี่เป็นพันตา
ไปให้อาหารกัน
อะไรอ่ะ
ขา
มันปกคุยเลย
ได้ แฮร์รี่ดอกลูก
แต่ว่าหนูตั้งชื่อใหม่ว่า มันกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดลูก
ไปอยากไปมุดกัดละ
ไปดูดิลูกไป
เฮ้ยมีจระเข้ด้วย
โอ้โห
โพสสาวโพสอันดาโพสหน่อยโอ้หอมโพสเก่งมากเลยเขาหอมลดลงนิดนึง
มาแล้วข้าวหอมมาหาข้าวหอมแล้ว เฮ้ยมาหาข้าวหอมแล้ว
มาแม่จิ้มให้
ไม่เอาไหม
มันแข็งแล้วลูกมาให้กล้วยดีกว่าลูก มาก่อน มันแข็งอ่ะมันดึงออกไม่ได้
ตอนนี้เราจะมาทำอะไรลูกเรากำลังจะดูอะไรคะ มาดูอะไรลูก
มาดูคาวบอย
คาวบอยเหรอคะอ๋อ ไปดูดิเป็นยังไงบ้างพาไปดูสิลูก อือหือตอนนี้กำลังทำอะไรคะเนี่ย
กำลังรอข้าวค่ะ
เหรอคะเพื่อนหนูชื่ออะไรนะคนเนี้ย
อันดาแต่ว่าผักกลับบ้านไปแล้วไม่ รีวิวไหม
รีวิวนี่ไงรีวิว อันดาหรืออันดอยคะ
อันดอยอันดาเขาขอรีวิวมั่งสิ
เอ้ยเขาขอรีวิวรีวิวอะไรดีอ่ะไหนบอกสิคะว่าซาฟารีเวิลด์มีอะไรบ้าง
มีสัตว์หลายชนิด
เหรอคะได้เห็นอะไรบ้างแล้วคะ
มีฟลามิงโก้ค่ะมี ยีราฟค่ะ
โอ้โห
มีฮิปโปค่ะ
โอ้โห
จระเข้ค่ะ
โอ้โห มีสัตว์หลายชนิดเลย
มีบ้านเสือค่ะ
โอ้โห
มีเสือดาวค่ะ
อือหือ
มีเสือดาวค่ะ
อ้าวซ้ำค่ะ
เขาพูดเสือดาวไปแล้ว
แปว
มีคิงคอง
เฮ้ยกิงคองไม่มีค่ะ
มีห่านค่ะ
โอ้โหมีห่านด้วย อือหือ
แล้วก็มีอะไรอีกนะเดี๋ยวคิด
คิดก่อนคิดก่อน
มีนกฟลามิงโก้
อือหือ
ไปแล้วนะ
พูดไปแล้ว
มีห่านของเล่นค่ะ
อ๋อห่านของเล่นเหรอลูก
มีนกแก้ว
อ๋อมีนกแก้ว
มีปลาโลมามีคาวบอย
อือหือ
มียีราฟของเล่น
โอ้โหโอ้โห มีเยอะเลย
แล้ว ก็มีอะไรนะเดี๋ยวคิดก่อน มี
อ้าวงง
ระเบิดค่ะ
เฮ้ยมีระเบิดด้วยเมื่อกี้เหรอ
มีปลาค่ะ
โอ้โห
ปลาคาร์ฟค่ะ
อือหือมีปลาพูดเพราะเหรอลูก อืม
แล้วก็มีปลาค่ะ
ปลาค่ะปลาค่ะไม่มี
เสียงอะไรอ่ะ
สิงโตทะเล
อ๋อเสียงร้องหาคู่ เร็วอันดาทำเร็วหอมเร็ว
ข้าวหอมทำอะไรครับ เฮ้ย ทำอะไรครับลูก ทำอะไรครับ
ทุกคนไลค์กดแชร์ไปแล้ว
ยังเลย
อันดากำเยอะหน่อย
ทำอะไรอยู่ลูกบอกเพื่อนๆนี้ ทำอะไรอยู่
อาหารปลาค่ะ
เหรอปลาชื่ออะไรลูก ปลาครับโอ้โห
แปลว่าปลาเป็นผู้ชาย
สวยมากเลยลูกดูดิ เฮ้ย เฮ้ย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  หมดแล้วพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเขาอิ่มแล้วลูก
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เขาหอมก็พูดด้วยสิ กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะบ๊ายบาย
วันนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
สนุกเหรอคะ
อย่าลืมกดเฟซบุ๊กด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้โหเหรอคะbye bye ลูก bye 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 bye
อย่าลืมติดตาม น้องข้าวหอมด้วยนะคะแล้วกดปุ่มกุ้งกิ้งให้น้องข้าวหอมชื่นใจกับอันดาด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคนเขากลับบ้านไปแล้วค่ะเพราะว่าเขาร้อน
อ๋อ bye bye ค่ะ